มึงเคยเห็นบ่เหลืองมึงเคยเห็นกินบ่
ครับเข้าสู่การปรับโหมดครับ ปรับโหมดเข้าเมนูการกินครับโหมดการกิน นี่กำลังทำความสะอาดหอยครับ
กินเป็นอยู่บ่ ฮะ
บ่นี่นะเทื่อแรกเนี่ย
บ่เคยกินสิ
บ่
โอ้ยเดี๋ยวสิเบิ่งนี่เบิ่งนี่ขั้นตอนการทำมาหากินนี่ ด่างขี่กะเหรี่มันออกซะก่อนขี่กะเหรี่มันนี่ยืมเปลือกมันนี่เห็นไหมนี่บ่นี่ เบิ่งเอา บ่เคยเห็นน่ะ
แม่นหอยเน่าบ่นะ
หอยมันสินอนอย่างไหนอยู่นี่ บ่เน่านี่แต่หอยใหม่ นี่พอบอกพ่อมีแม่บอกแม่มาเบิ่งนี่วิธีเฮ็ดหอยคางกินนี่
ใครอยากเปิดเอานะ
หอยมันปวดนี่นะมันบ่ได้ซอยนะ
อันนี้
ซื้อบักพริกกันไป
หอยคางเทียดยังกิน
ซื้อบักพริกกับอันผักชี
โอ้จัก เดี๋ยวแต่คนเฮ็ดแต่เขาเฮ็ดยังกินน่ะ
อันนี้สิลวกนี่สิยัง
ยกผู้เดียวก็ได้หรอกมั้ง
ลวกเลยมั้ง
เดี๋ยวว่า
เนี่ย
ลวกให้ราคายาก
กำลังต้มน้ำไหมครับ
ลวกจำแจ่วนี่นะ
มันนี่ให้เป็นพระเอกได้มั้ยนี่
บ่ ลวกจำแจ่วนี่ล่ะเฮ็ดหยังบ่เป็นดอกคืออยู่บ้านบ่เคยมีหอยคาง
แต่มันนี่ให้เราเป็นพระเอก
มึงคิดถึงแล้ว
มารอกันเบิ่งอีกนึงครับ
เทไปใส่อยู่กันตัวนี้
เอา
เอาหอยออกอีกก็เทเสร็จจังหน่อย
ครับแล้วเป็น
บ่เป็นลองตัวอย่างนะ
ลวกครับลวกไหม
ว่าสิจั่งใดซิเด้
ลวก มันอ่านกันเขาบอก
ลองเบิ่งลอง โอ้ยไอ้
โอ้ย ขากู เหมือนมันก็เฮิงได้ยังไง
ก็ถ่าก่อน
อ้าววะ
มันออกกันเรียนหาได้เห็นมัน
ว่าปันเฮ็ดเป็น
นี่ มี คนเห็นอยู่ โอ้ยคนนี้เคยเขาก็ยังเขย่าหน่อยนึงเขาก็ยังเอาออกหลดไหมยังลวกหอยแครงไหม
เอออันนั้นหอยแครงอันนี้หอยใหญ่เนาะอันเดียว
โอ้ยมันก็สิสุกโพดอะมั้ง
มันพุดน้ำออกมาแล้วเห็นบ่ เอาลองเบิ่ง
ลอง เบิ่งเอาขึ้นมาแก้ว
เอาแกะเบิ่งดู
มันร้อนอยู่
มันบ่อ่าเนาะ
เอาจมมือมา
เอาขึ้นมืออีกบ่
โอ้ยมันสิสุกโพดนะ
เดี๋ยวไปลองอันเบิ่งว่าคันมัน เป็นจั่งใดซิเด้
เขาหลวดอะไรก็ยังเอาจุ่มเขาเอาใส่ถุงหลด เพราะว่าออกมาทำไม มันสิสุกโพดเขาว่า มันถึงปานนั้นว่าสู้กันนะเขาว่า
เอาลองแกะเบิ่ง
มันสุกโพดได้ยัง
คือบ่ใส่น้ำหลายๆกว่านี้แหน่
มันก็บ่อ่าวะ แกนั้นบ่อ่า
เดี๋ยวนี่อยู่
เรียนหาเด้
เรียนหาอยู่บ่
อย่างเดียวมีเรียนหาอยู่แม่น
เอาตัวดวง ที่น้ำมันห่อนเลยวะ
บ่แม่นมันตัวใหญ่มันนั่น ต้องลวกโดนแน่หน่อยนึงอยู่
แต่ถ้าคนรวยทำไมเขาขายเลยเขาลวกข้าวเหนียวเลยนะ
น้ำมันหอนแห้งวะ
น้ำมันควรห่อนปะ
มันก็เดือดอยู่เลย
น้ำอุ่นซื่อ
อืม
มือจุ่มมึงดู
ต้อง เอาฟ้ามาปิดให้มันเดือดๆ
คือเกา
ต้องฟ้ามาปิด
ต้องผัดต้อง
น้ำมันห่อนของมันน้ำมันห่อนมันน้ำมันเดือดเลยนี่ ปิดฟ้าเอาปิดฟ้าเลย
เดี๋ยว เอาไปเบิ่ง ใส่ลูกไหนอันนี้บ่
อ๋อ
นี่เด้ฮ้อนๆ
เออนั่นดีนะ
อ่ะ
อุ้ยงามเลยงามไปตัวไหน
นี่เด้กำลังงาม
เออ
อืม
โอ้
โอ้ย
หันมา
โอ้ เพียงใด
มันก็เข้มจ้ะ
เข้มเกลือเนาะ
เข้มเกลือ
โอ้เออแม่แม่เนี่ย
เข้มน้ำเกลือ
อ๋อแค่อ๋อมันเข้มอีก
เดี๋ยวมันก็เดือดไข่ดอก
เอาบ่แม่น
เอาถุงอยู่ข้างหลังเจ้าใส่เปลือก
ที่น้ำเกลือให้มันเข้มแล้วมันเข้มแล้ว
เออ เอาถุงใส่อันเดี๋ยวจะเพิ่ง เอาน้ำ
อะไรก่อน
บ่เอาน้ำนี่มาใส่นี่อีก
ต้องนัวพอดีไหมแซ่บแซ่บ สุดยอดสุดยอดสุดยอด นัวพอดีเลยว่ะ แค่ไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้
พอ
เอาโชว์กันโชว์
อันนี้หาอีกนี่หาอีก
เอา
ให้คอยท่ายก็ต้องคอยกินโอ้ย
เดี๋ยว เขากันได้ก่อนนะ
เอองัดแก๊กเออเอ้ย
โอ้ย โอ้ยตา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 ย
มันโดนหมดอ่ะ
มันห่อนที่นี่โอ้ย
โดนมัน จนเหนียวแล้วนะ
โอ้จะสุกสุดแล้ว
โอ้ยพอดีแล้วพอดีเลย
สุกโพด
สุกแห้งมันเหนียวมันเหนียวมันเหนียว
มันไม่เลือด
เห็นปะ
เอาคือเอาเลย
เอ อ
โชว์โชว์โชว์ โชว์กันโชว์กัน อะไรเหนียววะ สุดยอด
แซ่บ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 โอ้คุณยอดดี
เพียงไหน บาดนี้เพียนจุ่มแล้วก็เอาใส่บ่
เดี๋ยวเททีเดียวเลย
เท
จุ่มเอาจุ่มเอาออกเลย
เอา
ไม่ต้องเทถึง
เทเอายกเทใส่ก่อน
เทหอเทเลย
เอา
เออ
เอาอันนี่เท
มันจะบ่ได้ผลหรอปะ
มันหลายหดเอาออกอีก
เออมันหลายโพด
เทหอเทเทหอเทเขย่าเขย่าเลย หลายผลตัว
เอา
เอา
พอ จังเปิด
ถุงมือมาจับ
จังไอ้เปิดน้ำมาใส่ไหม
เพราะว่าที่เดี๋ยวท่านน้ำเกลือมันเข้มข้น
นี่แม่
เพราะเขาแค่หนึ่งเกลือนี่
เขย่าเขย่าเราเทออก
แม่
เขย่าเขย่ามันจังหน่อย
พยายามตัวถึงคนที่คนเอากันไหนคนเอาที่มาคน
เออแม่นแม่นแม่น
เออ พอทำแก้ได้ไหมมันเนี่ย จ้า
เอาเรียนหามาแกเบิ่ง อีกจักหน่อยวะ
ต้องแกะเบิ่งตัวใหญ่
อันพวกกับแกโดด
เอาน้ำใส่แน่อาจารย์
โอ้ยเนี่ยพอดีเลยนะ อุ้ยพอดีพอดีงั้น
โอ้เลือดแดงยังคืนอยู่
เลือดแดงอยู่
ว้ายตายตายมาดิเห็นกันแล้ว
น้ำหอนนี่ไปยิ้มอยู่โอ้ตายตายเอาเบิ่งหันมาหันมา
พอดีแล้ว
เอา วิธีแกะวิธีแกะมึงวิธีแกะมึงไหมนะ
ตอนนี้วิธีแกะนะ
แกะตอนนี้บ่
แกะตะกอนเขาเนี่ย
คือตาก่อนตาก่อนนะ
ตาก่อนตาก่อน
ตาก่อนมันจะสู้โคตรเด้อตาก่อนเท่น้ำโดนนะ แน่นอนดีว่ะ
เอา
ว่าปิด
ซุ่ม
จัด
เดี๋ยวเอาน้ำใส่อีกเอาน้ำใส่ต้มน้ำอีก
ทำไม
โอ้คือหอบอีกเด้เนาะ
เดี๋ยวใจเย็น
มีแต่คนบ่เป็นมาเฮ็ดบัดนี้เอ้า
มีแต่พวกคักมีแตลาวจะกินหอยคาง โอ้ยเงือดไหล
เวลา
ลองพิษ
หาเงิน
มันฮ้อนนะน้ำฮ้อนนะ
มันทำสิเบาแล้วมันทำสิเบาแล้ว
ซุ่มแกะเบิ่งดู ซุ่มแกะเบิ่งดูพี่
อุ้ย
น้ำฮ้อน
อยู่ทางพี่อยู่พี่อยู่พี่
โอ้บอกว่าน้ำฮ้อนน้ำฮ้อน เอาเลยเนี่ยมึงวิธีแกะ บิดบิดบิด
มันหน่วยไงโพดวะ นี่
เรียบร้อยครับ
แกะเบิ่งดูเสียงใด
ป๊าบ
พอดี
ป๊าบโอ้
แดงยังครึ่งอยู่เอาลวก
เต็มหน่วยครับว่ะ
ลวกอีก
ตัวอีกวะ
เดี๋ยวกูบอกตัว โอ้มันเต็มหน่วยเนื้อในดีว่ะ
แดงโพด
สุดยอดเลยว่ะ
เดี๋ยว หันน้ำกับบ่ทัน <laughs> ยัดใส่ปากก็ได้ยันแต่บ่ได้กินไหม เดี๋ยว
ได้สู้เดียวได้สู้เดียวเส้นหาได้สู้เดียว
เออเขากับหูจักมันจะโดนแล้ว
หอยที่บ่จักไว้วิธีเฮ็ด
น้ำฮ้อนจะไปจุ่มเป็นยังไง
หอยที่บ่จักวิธีเฮ็ด
เฮ้ยอย่าเทอย่าเท
เจ้ารวยอีกบ่
เออ
มันจะได้บ่น้ำความมันเย็นเลย
เดี๋ยวเอาแซ่ไปก่อนก็ได้
เอาทิ้งก็ได้ทิ้งตัวมันก็ได้
เออเอาแซ่ไปเลย
มันสิบ่สุก
แล้วก็น้ำฮ้อนนี่ใส่อีกด้วย
อืม เดี๋ยว ลองเบิ่ง เอาน้ำล้าง
พวกเขาท่านัวมันนัวในโตเลยแค่น้ำเกลือไป โอ้กิน อะไรดีวะ
แล้วมันกินเลย
เจ๊กินที่ละ
พอดอก เจ็ด
แกที่มันอยู่ไหนผมเชื่อ
อันนี้เต็มโต๊ะนี่ก็บ่แห้งอยู่
เรื่องหามาหมด
ต่อไปเป็นการกินครับการกินไปเลย เอาละครับลูกพี่ใหญ่กำลัง จัดการอยู่ครับ มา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 
จะที่เราอะไรที่เรา
มามามา
มาซิมน้ำ
เอาซอมมาเนี่ย
มาซิมน้ำจิ้มให้เบิ่งเนี่ย
โอ้ เก็บเอาเก็บเอา มันคือผู้ถอข้างบ้านนี่
เอาเดี๋ยว
ได้เวลากินหรือเปล่า
ตั้งมานั่งนะ
นั่นน่ะตั้ง
อะไรตัง
เออ เก้าอี้เก้าอี้
หอยคู่มีหอมบ่
จังหวะ
แกะซิมเบิ่ง โอ้เลือกเอาตัวใหญ่ๆเนาะ
ว้ายของหมักเนาะใครจะกินหอยหน่อย เขากินหอยใหญ่ตัว
นี่เด้อนี่เด้อ
มันคือออกยากเนี่ยของยังไงนี่ไหม มันชุบปวดหัวใจ
ต้องเอาลวกใหม่ด้วยนี่
พอดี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  โอ้นี่
เอาซอม
โอ้นี่
เดี๋ยว
แกที่ถวยเนาะ
เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซะซะซะ โอ้ บ่เห็น เดี๋ยวสิขอกินน้ำแล้วก็สิปิดคลิปครับ
เดี๋ยวก็จะมี
มันจะแก้ให้วันนี้ อุ้ย
โอ้ยเอาเลยเนี่ย บ่กินดอกแดงยังคือ
หื มันทุกอีดีบ่เหลือง มันแก้มาทางไหนไหม นะ
ลวกไหม
ประมาณ
เป็นตาเสียบ
อยู่บนมันมีกินอย่างนี้เกิน โอ้คักคักคักพี่น้อง
เอา
ลวกอีกหน่อยเด้อคุณเสียเด้อ
เดี๋ยวหาน้ำ
ลวก
หอยสดๆใหม่ๆครับนี่หามากับมือมันหันเลยนี่ สดๆหอยสดๆครับนี่
อันนี้บ่ได้หาเรามากินคนหาอยู่ข้างๆคนหานั่น
นี่ครับนี่
อันนั้นคนหาน่ะ
พระเอกครับ เอาโซ่จะคำเลย
คนนี้มากินค่ะคนนี้มากิน
โซ่จะคำเลย ใส่ปากเร็วเลยเนาะกล้องจับน้ำกับบ่ทัน
เสียปัญหาเองเนาะ เอาอีกแล้ว
ลองสูตรเต็มคำเลยกินเลย
เอาเลยเอาเลย
เขาลูกเมื่อกี้เขาว่าท่านเมื่อกี้
เอาไหมเอาอีกคำ
หอยสดมันก็แก่ยางสิล่ะหอยสดน่ะ หอยบ่สดมันก็สิอ้า ลวกแล้วมันก็สิอ้าจังหน่อย
สุดยอดครับโอเคมันเป็นไง
แซ่บครับ
ครับ
ไอ้บ่
แกะหน่อยหน่อยค่อย
มันหึงอยู่
ดูต้องเอานี่มันจังถนัดอันน้อยมันบ่ถนัด
โอ้ตัวหน่อยแก้ง่ายดีว่ะ
มันนี่อีหล่ะป้าสิแกะให้กิน
เจ้าน่ะแกให้พวกลูกกิน
โอ้ยมีแต่หน่วยแดงๆ
นวลแดง
แดงโพดบ่
แดงผมมันติดเปลือก
อันนี้ไปพุ่นเอานี้ไปไว้ใต้ขาจังซี่
แดงมันติดเปลือก
มา
กินจัง
โอ้มันแดงโพด
แกให้หลานกินน้ำ
มันแดงโพดเนาะ
แดงโพดบ่
ลวกอีกจักหน่อย
เดี๋ยวทาสักครู่
เบิ่งครับเบิ่ง
แต่ว่าเนื้อมันหนาดีเนาะเต็มดี
นี่
คักวะ
มันบ่ได้คายขี้ดินออกปานใดเนาะ
โอ้ยขอทานเลยเนาะ พอดีทำนี่
กระดาษทิชชู่ออกมาแน่พี่
ขอทานวะ
สุดยอดครับ
แค่หยัง
โอ้ตัวนี้คือเดืองคือขมิ้นเหรอวะ
สุดยอดเลยครับสุดยอด เบิ่งโอ้ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเนี่ย
โอ้ยอยากให้มาลองชิมมึงเนี่ยเนาะ มานำกันเด้อมานำกันเด้อ หมู่พวกไปหาปลามากินนำกันเด้อ เฮ้ย ขั้นเขียวเลยว่ะ
นี่ซ่อมเลยโอ้
บ่สะใจ
<laughs>
แซ่บ
ผมก็ลำบากอยู่
แซ่บปะ
โอ้คักคักคัก เมื่อคำสิเว้า
เอา
ขอท่าขอท่า
ขานี่
จะมาแปลกว่าสุดนี่รวมมันบ่อาได้ไหม
ค่ะมันพันสุกปานใด
เดี๋ยวสิท้ายไปให้อัน
เขารวมมันคืออาอยู่ปะ
ไปม่วนเบิ่ง ก่อน
เรื่องพ่อหรือบ่เรื่อง เอากินหน่อยบ่
ครับ แล้ว
เอาเนี่ยเอาหน่อยหน่อยให้นี่
เอามาสีลองอีกหน่อยนึงครับ
ขอท่าอยู่ขอท่าอยู่
โอ้ยบ่ได้อันนี้พี่บ่ได้อัดวิดีโอ
เอา หนูอัดวิดีโอ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ขอท่าบ่ น้ำได้บ่หอยแครงเนาะ
หมู่นั่น หมู่นั้นมันสิสุกกว่าอยู่
เออมันสุกๆนี่นะมัน
เพราะว่ามันอยู่ในน้ำร้อน
โอ้คัก
ปิดแก๊สไหมเหรอ
คักไรคักไร
เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวไป
5 บาทก็กินได้5
ผ้าหนู
บาทก็กินได้
ผ้าหนูลูก
นี่5 บาทกินได้นี่ ผมมี5 บาทบ่ได้กิน
มันมีเหรียญหาบ่ได้กินเด้อบ่หอยคาง
กูน่ะ โอ้ย
หน่วยพอดีก็มีหน่วย
หอยเมียมันก็บ่เต็มมือเต็มมือแนวนี้แน่นอน
อืม บ่แม่นดอก
เดี๋ยวคลิปนี้เราต้องขอขอบคุณพี่เอครับแล้วก็พี่พร พี่สารวัตรครับที่มาร่วมสร้างสีสันในคลิปนี้ครับโอเคครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย
อย่าลืมติดตามชมนะครับ
เขาว่าได้แบบ
ออนซอนคนพลัดถิ่นขอบคุณครับ
เอาอะไรเบียร์ เบียร์
โอ้ย กำลังกระไรก็จิ้มเลยนี่
เอาเริ่มเปิดนะ
สมัครวะ เอาอีกหน่วยหนึ่งเอาก่อนสิปิดคลิปเอา
โอ้ยอีหละ ป้าแกให้
นี่อีลาวดีไหม อีลาวยังเอาน้ำส้ม
โอ้มันต้องสุกอีดีป่ะ
เอาน้ำส้ม
เบื่อคำอุทานเจ้าเด้
คักบ่บาดนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งคักกัน
เอาน้ำส้มโอ้
ยังได้ก็สิไปจากกันเดี๋ยวเอาจะคำดู
ยน้ำส้ม นัวยังน้ำส้ม
เดี๋ยว เอาครับเอา
โอ้ย
โชว์ เลยโอเค
โอ้ยเต็มปากเต็มคำ
เอาเบียร์พี่สารวัตรก่อน
โอเคครับปิดคลิป